ลับ FC ทุกท่านนะคะ มาเบิ่งมิ่ง มิ่งดูดนมทั้งหลับตาพร้อม เอาดูดให้อิ่ม กินให้อิ่ม กินให้อิ่มนะ เอาอีก เออ ยังไม่อิ่มก็เอาอีก เอาอีก เออ เบิ่งเสียงเพิ่นดูดนมจุบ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  มาเด้อค่ะเด้อ มา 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 แม่ FC มาเบิ่งมิ่ง ผูกอยู่ฮ่มบ้านเจ้าของนี่ล่ะ ไปทางอื่นบ่ได้ นั่น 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 โอ้ เบิ่งเพิ่น หาดึงหญ้ากิน คันบ่หาย คันบ่แล่นใส่ป่าหญ้าใส่นี่นี่ สิปล่อยอยู่ อันนี้คันปล่อยปึ๊บแล่นว่าซั่น นำบ่ทันเนาะ เฒ่าสองเฒ่าสามารถสินำทันเนาะ พู้น ม่วนของเพิ่น นั่น โอ้ย โอ้ย เอา จั่งใดจั่งคักจั่งแน่แท้ กำลังอ้าปากหาว ดินเต็มปากเลยเนาะมิ่งเนาะ สวัสดีครับแม่ FC คนเร็ว แม่ FC ครับ สวัสดีครับ นั่น นั่น อุ้ย อุ้ย อย่านะ นั่น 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 อุ้ย คือเก่งแท้วะ ตัวน้อยๆ นี่เก่งแท้ๆ เก่งแท้ๆ เก่งแท้ๆ พุ้น ย้านอีกบ่ ย้านฝนตกบ่ ได้อยู่นำฮ่มสบายๆ เนาะค่ะเนาะ บ่มีแดด มีแต่ลม มีแต่ลมเลยค่ะ เย็นสบายดีมื้อนี้ พุ้น ยิ่งจะ ยิ่งจะอยากตัดหญ้าให้ตาป้วยดี <laughs> ดี เห็นว่า มิ่งครับ บ้านมิ่งฝนตกบ่ตอนนี้ บ้านแม่ฝนตก อ๋อ อยู่ไสน้อ ฝนตกน้อ อยู่นี่บ่ตกค่ะ บ่ตก พุ้น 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 อุ้ย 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 เออ เอาดินเข้าไป เว้ย วันนี้แม่มาทันไลฟ์สด ได้ข่าวว่าเมื่อเช้าเอาบอลพี่ดาวมาเล่น บ่พี่ดาวโกรธมาก เพิ่นว่า เอาบอลพี่ดาวมาเล่นแล้ว บอลเจ้าของเฮ็ดแตกหมดเนาะ เอามากกมากอดแล้วก็จักเฮ็ดอีท่าใด แตกเปาะออกจ่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ แม่ FC ที่เข้ามาชมนะคะ พุ้น เพิ่นเฮ็ดอีหยัง เพิ่นอมอีหยังน้อ มิ่ง ฮะ เออ นอนลงเบิ่ง นอน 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 นั่งก็ได้ นั่ง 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 นั่งลูกนั่ง เร็ว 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 พุ้น อ้าปากกว้างๆ เบิ่ง ให้แม่เบิ่ง เบิ่งฟันเบิ่ง มิ่ง อ้าปากกว้างๆ อ้าปากกว้างๆ เพิ่น อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย เพิ่นว่า อารมณ์เสีย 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 พุ่น พุ่น นั่นล่ะ นั่นล่ะ นอนลงเบิ่ง นอนลง ตุ้ม อะตุ้มเร็ว ตุ้ม อะตุ้มตาม ตุ้มตามเร็วลูก ตุ้มตาม พุ่นน่ะ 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 พุ่น เข้าใกล้บ่ได้เด้เพิ่นนี่ พุ่น เอาเล่นคักๆ เล่นคักๆ ดูจากอังกฤษค่ะแม่ศรี เมื่อเช้าตื่นมาเห็นคลิปหัวเราะ กระจัดกระจายเลย มิ่งมีการกดบอลแอบดูพี่ดาว ที่ป่าหญ้าข้างพ่ออ้วน <laughs> ถ่ายคลิปน่ารักมาก ได้อะไร ทานข้าวเย็น แม่ศรี ยังบ่ทันฮู้ค่ะ ยังบ่ทันได้ฮู้เลยค่ะ เบิ่ง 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 ไป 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 มา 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 เร็ว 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 คันแข้ว คันแข้ว ยังอัน ผลไม้ยังบ่ทันได้หมดเด้แม่เอฟซี ผลไม้เหลือหลาย ยังบ่ทันได้ใกล้ว่าสิเลิกโรงเรียนเด้ แต่ว่าฝนบ่ตกก็สิไล่ เพิ่นก็สิไล่ไปเรื่อยๆ ล่ะค่ะ ยายครับ เอากล้วยมาให้ผมกินด้วย <laughs> ผมหิว หิวแล้ว กินอะไรแล้ว นั่น มันยกเล่น ยกก้อนหินเล่นพุ้นน่ะ คุณตาพริกก็เอามาให้ดูอยู่เด้อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าผลไม้ทั้งกล้วย คุณตาพริกก็เอามาให้บ่อยอยู่ค่ะ เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กินครับ วิตามินซีเยอะ กล้วยน้ำว้านะคะ แม่ FC ฝากมาให้ เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กินครับ เดี๋ยวให้ลูก เดี๋ยวให้ลูก นั่น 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 อ่ะลูก อ่ะ อ่ะ เออ นั่น โอ้ย แม่ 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 อ่ะ อ่ะ กินลูก กิน เอา เอา กินก่อนครับ กินก่อนครับ นั่น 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 กินแล้ว กินแล้ว เดี๋ยวก็คุณตาพริกเอามาให้กินอีก กินทั้งวันเลยนะคะ ผลไม้ด้วย ทั้งกล้วย ทั้งผลไม้นะคะ อิ่มบ่เป็นหรอกค่ะ กินใหญ่เหมือนช้างค่ะ กิน เก็บกินทีละนิดทีละหน่อย ทีละนิดทีละหน่อย แกะ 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 โอ้ย แอะ แอก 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 กินครับกิน กินครับกิน เดี๋ยวก็คุณตาพริกเอามาให้กินอีกนะครับ เดี๋ยวพอมาให้กินอีก ใจเย็นๆ ครับ สวัสดีจ้า ก่อนนิ่งจะ นิ่ง สวัสดี โอ้ย จะว่าเฮ็ดหยังดอกเนาะ หน้าตาน่ารักมากค่ะ ความน่ารักให้แม่ แม่ดูทุกวันจ้า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสิเลิกเรียนแล้วเหรอ ยังค่ะ ยัง ผลไม้เพิ่นยังเงินไล่อยู่หลายอยู่ค่ะ มากมากคนก็ห่วงเรื่องช้างเด็กก็แฮปปี้ ระวังนะคะแม่ศรี ค่ะ ระวังอยู่ค่ะ ก็ซอยกันเบิ่งอยู่ค่ะ ดูแลค่ะ นั่นเห็นบ่ อยากนอนติ นอน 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 นอนสลาหลับตาแม่สิกล่อม แม่ไปไฮ่สิปิ้งไก่มาหา แม่ไปนาสิปิ้งปลามาป้อน แม่เลี้ยงม่อนนอนอู่สายไหม นอน นอน บ่นอนก็เซา เซากล่อมล่ะเด้ พุ้น พุ้นน่ะ เพิ่นสิไปอิหยังบุ พุ้น ยกขาหลังไวๆ อยู่ เบิ่งมิ่งค่ะ เบิ่งมิ่ง เบิ่งไปเรื่อยๆ ก่อน ก็แม่ศรีขออนุญาตออกจากไลฟ์สดนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ ขอให้แม่ FC มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยนะคะ ร่ำรวย ร่ำรวย ถูกหวยลอตเตอรี่นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ